วันนี้เอาทั้งของคาวของหวานเข้ามาในห้องเลย บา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 นานะ มันร้องอย่างนี้เปล่าวะ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Tony_K ใน Tony_K Review อี พี ยี่สิบเอ็ด สิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็น McDonald's Minion Wave ทู นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ใช่แฟนคลับ Minion อะไรนะ จริงๆออกจะรำคาญด้วยซ้ำ แต่ว่าเห็นว่าไหนๆก็มาแล้ว ตอน wave แรกอะไรผมก็ไม่รู้นะ ก็เลยซื้อมาเก็บสะสมไว้สักอันนึงก็แล้วกัน แล้วมันก็มีพวกเมนูเข้าธีมด้วย อันนี้แม็กก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าจะสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ ผมยินดี จริงๆผมก็เป็นคนที่ชอบสะสมพวกของแถมหลังซองขนม แล้วก็พวกเซตพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่านี่น่าจะเป็นคลิปแรกเนาะที่ได้ทำเกี่ยวกับอันนี้ อันอื่นๆก็ยังไม่ได้ถ่ายบางอันเคยถ่ายไปบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อยังไม่ได้ทำให้เสร็จอะไรอย่างนี้ ก็มาดูอันนี้แล้วกัน มันก็เป็นโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ถึงวันที่ สิบสาม สิงหานะ มันจะปล่อยออกมาเป็นเซตเซตเซตละสามตัว อันนี้รู้สึกจะเป็นเซตสิบเอ็ดมั้ง เดี๋ยวมาดูพวกเมนูในธีมนี้กันก่อน จริงๆแล้วมันจะมีมันฝรั่งทอดเป็นรูป Minion ด้วย แต่ว่าเขารีบเอาออกเกินไปหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะให้เท่ากับวันที่โมเดลมันออกวันสุดท้ายก็คือ สิบสาม สิงหา อ่ะ อันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี มันคือไอศครีมซันเดย์นั่นเอง มันเป็นซันเดย์ choco banana นะ ธีม Minion มันก็จะแบบนี้เนาะ เป็น banana เพราะมันตัวสีเหลืองๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นแม็กเฟลอรี่เป็นไอศครีมเหมือนกันนะ จริงๆผมเคยกินแต่ซันเดย์ไอแบบนี้ไม่เคยกิน นี่สวยงามเลยนะ เป็น choco banana เหมือนกันนะครับ ตามธีม แล้วอีกอย่างก็มี พาย choco banana มันก็จะเป็นพายของหวานนะอันนี้ กรอบดี นี่ไส้ก็จะมีทั้งกล้วยแล้วก็ช็อก ผมถูกใจมากเลย กินแล้วติดใจ อยากให้มีเมนูนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ นอกนั้นก็เป็นเบอร์เกอร์ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับธีม Minion อันนี้ cheesy bacon นะครับ รู้สึกจะออกใหม่ แล้วก็ McFish ผมจะต้องสั่ง McFish ทุกครั้งเลยเวลาสั่ง McDonald's มา เอาละเรื่องเมนูอาหารก็จบลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ช่วงแกะตัวแคปซูล Minion กันเลยครับ คลิปนี้ก็คงสั้นๆอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราแกะแค่ตัวเดียว คือเซตนี้เนี่ยที่ผมเล็งไว้ก็จะมีสองตัวที่สนใจเป็นพิเศษก็จะเป็นตัวที่มันมีปีกนางฟ้า แล้วก็ตัวที่เป็นแดคูล่า อันนี้ number สามสาม
エクシーズ召喚。現れろ、ナンバーズさんじゅうさん。
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันไหน ถ้าเกิดได้ตรงใจนั้นก็เยี่ยมไปเลย อ่ามาดูที่ซองกันสักหน่อย บอกว่า Minion The Rise of Gru ก็คือ Minion มันบอกว่าการลุกขึ้นของพวกกูเอาไม่ใช่ไม่ใช่ นอกนั้นก็เหมือนเดิมอายุตั้งแต่สามปีขึ้นไป เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว โอ้ผมค่อนข้างถูกใจเนี่ยใช้ได้ สวยนะ ผมว่าสวยอยู่ งานสกรีนอะไรนี่แบบโอเคเลย ชัดเจนดี เออ อันนี้มันยังไงบนล่าง เออ อันไหนบนไหนล่างก็ไม่รู้เหมือนกัน การเปิดก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนกับโปเกบอลเลย เนี่ยผมเอาโปเกบอลมาด้วย เปิดงี้ โปเกบอลอันนี้ผมซื้อตอนเซลล์ที่พารากอนนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า ถ้าถามว่าทำไมจำได้ก็ <laughs> ผมเก็บใบเสร็จเอาไว้ในโปเกบอลเนี่ยแหละ แต่หยิบออกไป อ่ะ อันนี้คือตัวที่เราได้ อ๋อ ไม่ใช่ที่เราเล็งทั้งคู่เลย <laughs> ทั้งไอตัวปีกเทวดาแล้วก็เดคูล่า อันนี้เป็นแบบฮาวาย ฮาวาย อ่ะไม่เป็นไร เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่แล้ว อันนี้ก็สุ่มนะครับ แคปซูลตัวละห้าสิบ เลือกไม่ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากเลือกเก็บเนี่ย ผมก็เห็นมีคนเอาออกมาขายเยอะแยะนะ บางคนก็มีครบเซตตั้งแต่ก่อนเข้าไทยเลย ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเข้าทางไหน คือมีเยอะแยะครับ หาได้ในเพจของ McDonald's นะ มีทุกวันเลย เม้นกันเต็มไปหมด แต่ว่านั่นแหละ ผมเก็บแค่นี้แหละ ก็เลือกดูดีๆแล้วกัน บางเจ้าผมก็เห็นฟันกำไรไปมากพอสมควรเลยนะ เออ อีกอย่างที่น่าสนใจของอันนี้นะ คือมันจะมีแอคเดียวกันหมด แต่ว่าเป็นสีทอง เออ แบบเห็นแล้วไม่รู้ว่ามันเคลือบดีแค่ไหนนะ แต่มันน่าสนใจไง เป็นสีทองหมดเลย พวกขายต่อก็คือแน่นอนมามาขายแพงอยู่แล้ว อ่ะ ก็จบแล้วประมาณนี้เนาะ งานประกอบอะไรก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่ใช้ได้เลย เดี๋ยวเอาใส่โปเกบอล ใส่ได้ไหมเนี่ย อืม ใส่ได้อยู่เหมือนกัน ขนาดของแคปซูล Minions มันจะใหญ่กว่าโปเกบอลนิดนึงนะ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากเพจ Facebook Tony_K เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ